ที่เป็นราชบุรีอ่ะที่มีความอบอุ่น ที่มีความอยู่สบาย ที่มีความเป็นธรรมชาติ เราสะท้อนความเป็นราชบุรีทั้งหมด แล้ววันนี้เมล็ดพันธุ์ที่บอสได้ปลูก ก็ได้ออกผล อย่างเจริญเติบโตออกมาทำให้เราได้รับรางวัลเป็นศูนย์ wellness นะคะ
แบบว่าการ์ตูนเลยก็ได้ให้มันเป็นแบบก็วาดไปเถอะที่คนนี้ไม่ วาดเลยค่ะเอามาโซ่อ่ะโซ่มาตรงนี้
ว่าเด็กประถมอ่ะ
โซ่มาตรงนี้อ่ะ โชว์ความอาร์ตในตัวเอง อ่ะ
โทษนะครับ
นี่จากมุมของคุณเลยใช่ไหมคะ วาดจากมุมของคุณนะคะ วาดจากมุมของคุณค่ะ
เขียนชื่อด้วยกลัวคนไม่รู้
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเดียวกันน่ะบางทีเราเห็นแค่มุมของเรา นะคะเพื่อนอาจจะเห็นจากมุมของคุณก็ได้แต่จริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกันถูกไหมเราก็ควรจะเปิดใจฟังมุมมองของคนอื่นซึ่งเราอาจจะยังไม่เห็นมุมด้านหลัง ก็ไม่เห็นแต่ถ้าคุณมาแชร์กันเนี่ยมันก็รวมกันเป็นภาพองค์ประกอบที่มันเป็นไม้ที่มันสมบูรณ์เห็นทุกด้าน นะคะ
อยาก
เหมือนกลิ่นข้าวใหม่ผสมใบเตยอ่ะมันหอม อันเนี้ย อันนี้มันก็คือมาจากไอ้ดอกไม้นี้เลยที่เราผสมที่เอทิลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ให้ดมนะไม่ใช่ให้กิน
ส่วนอันนี้มันจะเป็น ใบเตยผสมใบมะกรูดผสมมะกรูด อันเนี้ย ใส่แอลกอฮอล์ก็เป็นหัวน้ำหอม ซึ่งอันนี้ก็คือหมักไว้แล้วนะคะที่เอามาจากดอกไม้แต่วันนี้จะเอามาทำให้มันเป็นน้ำหอมที่มันเอามาสามารถใช้ได้เอามาฉีดได้อะไรเงี้ยซึ่งเนี่ย มารีเนี่ยเขาก็ดูอยู่ตลอดอ่ะ
แล้ว เราเติมได้ 1/3
ไม่ใช่ก็เอาที่ห้าแล้วก็เอาที่ 15ไง
อันนี้สามอันนี้เติมไม่ถึงสาม ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
เก่งอ่ะ
แล้วพี่เสือทำไมพี่เสือเอาแค่นั้นนะ
เอาแค่ห้าแล้วเอา
พี่เสือที่ไม่ทำตามพี่เลยนี่เขาเทเลยนะ
พี่เสือเขาไม่ตวงเขาใช้สลิงเอา
ทำนิดเดียวสิโอ้ทำเยอะจังเลยนะ
ทำเยอะๆเลยเนี่ยเดี๋ยวแจกแล้วไง
อันนี้เราห้าแล้วใช่ไหม เอา
เก็บ
30
ได้กลิ่นมาเป็นไงบ้างอ่ะ
จริง
ไม่เห็นนะ
กินน้ำยาทาเล็บปะคะหมอ
ไอ้น้ำยาล้างเล็บ
ไม่ไอ
ถูกเหรอ
ถูกเลย
ไหนไหน
ก็1 ต่อ 3
ใช่เหรอ
โชว์ผลิตภัณฑ์หน่อยครับ นี
ใส่ไหนก่อนเดี๋ยวไม่สวย
่ เอาโชว์เลยเป็นวิดีโอ TikTok TikTok
ไม่
หัวเขาอยู่ต้องใกล้
แก้วไปเตยแม่หน่อยดิ
จะฟ้าไว้
ตรงนั้นก็ได้ ถ้าไปเตยสั่งแม่ไปเอามาเอากลับไป
ฉันเองใส่เอาบัวลอยนะหนูไปกินนะ
ปล่อยมันลอยปล่อยมันลอยขึ้นมา
มาแล้ว
ไม่ขอ
นักเรียนอย่าพูดเยอะครูมืนหัวมาแล้วเนี่ย
นักเรียนอย่าสงสัยเยอะ
เพราะว่านักเรียนก็อายุพอๆกับคุณครู